สะพานเก่าแก่จ้า เป็นไง เก็ตกูด กูดนะ
Auf kein Auto drüber fahren.
นะนวมเอาโมเป็ดฟารัด
Nein.
อุ้ย โยกเยกโยกเยก <laughs> ทางสะพานเก่าแก่จ้าพี่น้อง ข้ามแม่น้ำยมสมัยที่ยายปายังเด็กๆอยู่เลยนะที่ยายปาตื่น ลืมตาดูโลกยายปาก็เห็นแล้วนี่พี่น้องเห็นสะพานอันอันนี้แล้วนะ เป็นสะพานเก่าแก่ ของวัดพระปรางเนาะ บรรยากาศดีดีเย็นเย็น สองฟากแม่น้ำนะคะ เป็นของสมัยก่อนพี่น้องยังแน่นหนาแข็งแรงอยู่เลยนะ นะคะไม้แข็งแรงมากนะคะไม่มีการซ่อมบำรุงนะ เป็นลวดสลิงก็ยังแข็งแรงอยู่นะคะ คือใช้เฉพาะที่อ่ามอเตอร์ไซค์กับจักรยานแล้วคนเดินเท่านั้นเนาะนะคะข้ามมา เพื่อข้ามมา นี่นะคะมาที่วัด พระปรางเนาะนะคะ คนเดินนะคะแต่ก็จะโยกเยกโยกเยกนิดนึงเนาะ นะคะเป็นสะพานแขวนนะคะ จะข้ามมาถึงพระปรางเลยนะคะ นี่ค่ะ เขาเรียกสะพานแขวนนะคะ เฉพาะมอเตอร์ไซค์และจักรยานเท่านั้นนะคะ